นี้ก็เป็นตอนที่ 6 นะครับ ตอนนี้ผมจะพูดถึงการบิน เดินทางด้วย VFR นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะไม่ทำ Flight Plan นะครับ ผมจะใช้เพราะบินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งผมจะบินจากอุตภเปาไปสุวรรณภูมินะครับ เพราะงั้นผมจะไม่ใช้ Flight Plan แต่ว่าจะสอนเบื้องต้นของการเซต GPS นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเดินทาง เราก็เปิดไปที่ Panel GPS ก่อนนะครับ เราจะใช้ Direct GPS นะครับ ผมจะสอนวิธีการเซตจากตำแหน่งที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยไปหาสุวรรณภูมินะฮะ เราก็จะทำการกดตรง Display Direct to Waypoint ตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บ ครับ เราคลิกตรงนี้อีกทีนะฮะ ข้างล่างตรงนี้นะ ดูนะครับ พอผมติ๊กปุ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้ฮะ แล้วก็พิมพ์ที่ คีย์บอร์ดเลยฮะ เป็น VTBS ครับ ก็คือสุวรรณภูมิ เห็นไหมฮะ ครบแล้วนะครับ VTBS เสร็จแล้วผมกด Enter นะครับ ครับ แล้วก็ Enter อีกทีเพื่อ Activate นะฮะ ปึ๊ด สังเกตดูนะฮะ มันจะเกิดเส้นขึ้น เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราพาไปถึงสุวรรณภูมิ นะครับ เขาจะบอกระยะทางมาให้ด้วยนะครับ ไปถึงสุวรรณภูมิ โอเคนะ นี้เราก็ปิดไปก่อน อันนี้คือในกรณีที่ Navigator อาจจะเสีย VOR อาจจะเสีย แล้วก็บิน Direct GPS ได้เลย แต่ว่าผมยังไม่แนะนำให้บิน Direct GPS เพราะมันจะง่ายไป อยากจะให้เรียนรู้พื้นฐานการบินด้วยVOR ก่อนนะครับ VOR to VOR ก่อนนะฮะ เป็นพื้นฐาน โอเค ทีนี้ผมก็จะไปดูแผนที่ครับ ทีนี้ผมจะรู้ได้ไงล่ะ เหมือนเดิมครับ เราดูแผนที่ใน Flight Sim มีให้ทุกอย่าง เราเปิดไปดูแผนที่ เราก็จะเห็นว่า โอเคแหละ เราเห็น VOR ของสนามบินอุตภเปาเป็น 110.8 นะครับ ผมก็เซต แต่ผมจะเซตเป็น nav 2 นะครับ เป็น 110.8 นะครับ เพราะว่าเราจะบินจากมา ผมก็จะแนะ ปกติผมก็จะใช้เป็นตัวที่2นะฮะ ผมก็จะคลิกไปตัวที่2 ทีนี้ดูว่ามันถูกต้องไหม นะครับ เราก็ไปดูว่ารับสัญญาณได้ไหมครับ nav 2 เห็นไหมฮะ รับสัญญาณได้ 1 ไมล์นะครับ ก็ไปดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะ 118.110.8 นะครับ ทีนี้ก็ไปดูสุวรรณภูมิความถี่เท่าไหร่ แล้วก็ไปที่สุวรรณภูมิ ทีนี้ผมจะบอกว่าวิธีการคิดง่ายๆว่า เราจะบินจากจุดหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย ก็ให้คิดง่ายๆว่าอย่าควรจาก VOR ถึง VOR เนี่ย จุดหนึ่งก็อย่าเกิน 190 180 นะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็จะหลุด เราก็จะหลงทางนะฮะ ของสุวรรณภูมินะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ VOR นะครับ ก็เป็น 111 ตอง 1.4 นะครับ โอเค ตอง 1.4 นะ ผมก็จะเซตเป็นตอง 1.4 นะครับ โอเคนะ ตอง 1.4 โอเคครับ ผมก็คลิก standby นะครับ ผมก็จะให้มันรับสัญญาณทั้ง2ตัวไว้นะฮะ สร้างก็จะมีเสียงดังอย่างที่ได้ยินนะครับ หลังจากนั้นก็ดูที่ nav 1 nav 1 ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามันต้องขึ้นไปที่ความสูงสัก 1,000 ฟิตนะฮะ มันก็จะเริ่มรับสัญญาณได้ ทีนี้ผมก็จะไปตั้ง Auto Pilot ไว้สำหรับผมจะได้เดินทางเวลาระหว่างที่ผมบินเนี่ย ผมจะได้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ผมก็จะตั้งที่ 3,000 feet นะครับ แล้วก็ heading ครับ heading ก็ตอนนี้เราขึ้นจากตำแหน่งไหนเนี่ยเราก็จะตั้ง heading ไว้ให้มันตรง เพราะว่าเวลาเราบินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราได้ความสูงสักระดับหนึ่งเนี่ยแล้วเราเข้า Auto Pilot เนี่ยมันจะได้ไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับเราก็จะใช้ Auto Pilot รักษา heading ของเราไว้นะครับ ก็เซตไว้ตรงกึ่งกลางตรงแนวที่เราบินตรงนี้นะฮะเอาขออภัย ครับ ผมก็ไปเซตนะฮะเรียบร้อยนะ ทีนี้ผมจะบินขึ้น ผมก็จะติดต่อ อู่ตะเภานะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปเลยนะฮะ กรณีนี้เนี่ยเราจะบินไปทางเหนือนะครับ เราก็จะบอกเขาว่าเรา request taxi departure north นะครับ
Utapao ground Baron Kilo 711, request taxi to the active, departure to the north.
Baron Kilo 711, taxi holding point for runway 18, contact.
ผมแนะนำว่า อยากจะให้มาจากแท็กซี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆมาถึงตรงนี้นะ นี่ผมให้มันง่ายเวลาที่เราจะสอนนะครับ ผมจะตัดขั้นตอนตรงนี้ไปเลยฮะ แล้วผมจะบินขึ้นเลยนะครับ
1, ready at runway 1.
ครับ ตอนนี้ Tower บอกผม clear for take off แล้วนะครับ ผมก็จะลด flap ลงนะฮะ แล้วผมก็จะ ดัน throttle เต็มนะครับ เพื่อจะบินขึ้นนะ ผมจะใช้Y view นะฮะ กด W นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็จะบินไปเรื่อยๆไอ้ขออภัยฮะวิ่งไปเรื่อยๆ จนได้ความเร็วที่ต้องการ เสร็จแล้วผมก็จะยก nose ขึ้นนะครับ โอเคครับ ผมจะยก nose ขึ้นแล้วครับ ได้ความเร็วแล้วครับ หลังจากนั้นพอเครื่อง Airborne นะฮะ พอเครื่องเริ่ม Airborne นะครับ ผมก็จะ เก็บ ล้อนะฮะ ผมก็จะเก็บล้อขึ้นมา เสร็จแล้วผมก็จะ ฟับ flap นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Auto Pilot นะครับ ให้มันช่วยผมบินรักษาระดับไปเรื่อยๆ แล้วก็ล็อก heading ไว้นะครับ Auto Pilot ก็จะบินได้นิ่มนวลกับเราเยอะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมว่าผมบินขึ้นมาเป๋ ทีนี้เห็นไหมว่า Auto Pilot ก็จะช่วยผมบินง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือ Airborne แล้วนะครับ ถึงมันจะมาเซตได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะดึงไปจนถึง1,000 feet ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยปรับ นะครับ จำได้ไหมครับที่ผมพูดถึง Class B พอตอนนี้เราก็จะบอก ATC ว่าเขาบอกให้เราติดต่ออุตภเปา Approach นะครับ ผมก็จะบอกว่า โอเค ผม request Class B นะครับ
Utapao approach, Baron Kilo 711 is type Baron, 2 miles south of Utapao 1100, request clearance to transition Bravo airspace.
ครับ
Baron Kilo 711, Utapao approach, squawk 7644.
ครับ เห็นไหมฮะ จำเรื่อง squawk ได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่า squawk code เขาก็จะบอก squawk code มาฮะ คือ transponder ตรงนี้เนี่ย เราจะต้องรู้ว่าเป็น squawk อะไรเขาก็จะบอกมาให้ เสร็จแล้วเราก็พอกด 1 เพื่อ acknowledge ครับ
Squawk 7644, Baron 711.
เดี๋ยวที่ FS เนี่ย Flight Sim จะเปลี่ยนให้เรียบร้อยเห็นไหมฮะ
711, radar
เรียบร้อยเลยอัตโนมัติไม่ต้องเปลี่ยนเอง
3 miles south of Utapao,
นะครับ ครับ อันนี้ผมอธิบายแล้วนะ พอจะทราบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ปรับ navigation ของเราให้เป็นทิศทางที่เราต้องบินไปนะครับ พอเราดูสังเกตดูนะ ผมให้ดู GPS เห็นไหมฮะว่า เราต้องหันหัวไปทางนู้น เราก็จะใช้ VOR ช่วยนะครับ ผมก็จะปรับ ทีนี้ผมก็จะเปิด nav ก่อน ก่อนที่เราจะเปิด navigate Autopilot ให้บินด้วย navigation เนี่ย เราต้องปรับปุ่มนี้ให้เป็น nav ก่อน ถ้าเราปรับเป็น GPS มันจะบินไปตาม GPS นะครับ แต่ถ้าเรา